วันนี้เราจะมาดูวิธีการเอาข้อมูลสมัครของเพื่อนจากลิงก์นะครับ ลิงก์ที่เราส่งให้เพื่อนแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนก็จะกดเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ กรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อย ชื่อบัตรประชาชนที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์บัญชีธนาคารนะครับ ชื่อผู้รับผลประโยชน์ เสร็จปุ๊บ ก็มากดยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งใบสมัคร พอเพื่อนส่งใบสมัครนะครับ มันก็จะเด้งมาที่เรานะครับ เราก็ไปเข้าที่ Google นะครับ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Smart Station นะครับ ตัวนี้มันเคยพิมพ์มันมีอยู่แล้วก็กดเข้าใส่เข้าไปได้เลยนะครับ Smart Station ครับปึ๊บนะครับ ก็ขึ้นก็มากดคำว่า Smart Station 2019 Login นะครับ ตัวนี้ปุ๊บนะครับ ก็ใช้รหัสสมาชิกนะครับ รหัสผ่าน เลขแคปชั่นนะครับ ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมารหัสของเรานะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ กดคำว่าผู้สนใจสมัครเข้าร่วมแบบออนไลน์นะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วมันจะมีข้อมูลของเพื่อนที่ส่งมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มากดคำว่าลงทะเบียนนะครับ พอกดคำว่าลงทะเบียนนะครับ เราก็มากดตรงที่วางผังได้เลยนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ เรากดใส่ช่องว่างที่เราอยากใส่นะครับ กดใส่ตรงไหนมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ นี่เรากดใส่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ complete กดตกลงนะครับ กดตกลงปุ๊บนะครับ ตรงที่เพื่อนสมัครออนไลน์ที่ส่งมามันก็จะหายไปนะครับ เราก็มากดดูที่ผังนะครับ ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้นะครับ คนที่กดมาเราก็สามารถกดเข้าดูรหัสสมาชิกได้เลยตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถส่งข้อมูลรหัสสมาชิก แล้วก็ส่งลิงก์ต่อให้เพื่อนสมัครต่อๆกันไปได้เลยนะครับ ไม่ยากครับ ง่ายๆ สบายๆครับผม